ไปไหนดี
I've got
โรงพยาบาลนาเวสเจน โรงแรมออทิช เคยไปหรือเปล่าวะ ไอเนี่ยแม่งเอาเราไปฆ่า เออ ไปสักรอบไป รับ quest ต้องไล่ไปทีละบ้าน สวัสดีครับ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันปลุกเลย ต่อไปก็ตึกหลักแล้ว เฮ้ย นี่แหละตรงนี้แหละ เห็นไหมเห็น frame rate ปะตรงนี้แหละมันเอาเรามาฆ่า เริ่มจากตรงไหนดีวะ ออกมาเยอะๆ ออกมาเยอะๆ ยิงยังไงก็โดนในพวกนี้ เอาสิวะ ออกมาให้หมด นี่มันจะมีห้องนึงที่มันออกมาซ้ายขวาไม่ใช่เหรอ โอ้ เกมนี้ก็แปลกนะ ไม่ใช่ว่ามาหลายคนแล้วจะง่ายขึ้นนะ พวกซอมบี้ทวีคูณ ซอมบี้เท่าเดิมช่วยกันยิงจะง่าย ไม่ใช่อะ ซอมบี้แม่งคูณตามจำนวนคน